ภาพของประชาชนจำนวนมากร่วมหลายหมื่นคนจากทั่วสารทิศที่มารวมตัวกันที่บริเวณคลังสินค้าของท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อชมการแสดงของฝูงบินผาดแผลง THUNDERBIRD ของกองทัพสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการแสดงอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แสดงเห็นถึงความสนใจของประชาชนในการแสดงการบินในครั้งนี้ทำให้พื้นที่โดยรอบและอาคารต่างๆถูกจับจองเพื่อเฝ้าชมการแสดงของฝูงบิน THUNDERBIRD โดยมีพลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการฐานอากาศเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดง การแสดงฝูงบินผาดแผลง THUNDERBIRD ในวันนี้เริ่มต้นด้วยการแสดงเครื่องแบบ C-17 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินลำเลียงรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพสหรัฐที่มาแสดงถึงศักยภาพและความสามารถของเครื่องบินรุ่นนี้ จากนั้นก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเมื่อการแสดงของฝูงบินผาดแผลง THUNDERBIRD โดยเครื่องบินขับไล่แบบ F-16 CD Block 32 ทั้งหมด 7 ลำต่างทยอยออกจากรันเวย์เพื่อเตรียมทำการ take off และเมื่อฝูงบินทั้งหมดทำการขึ้นบินแล้วจึงเริ่มการแสดงผาดโผนชั้นสูงทันทีด้วยท่าบินผาดแผลงกว่า 10 ท่าบิน ทั้งเป็นรูป diamond ที่เป็นหมู่บินรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดด้วยเครื่องบินจำนวน 4 ลำที่ทำการบินในลักษณะไต่เพดานด้วยมุมตั้งชันถึง 90 องศาพร้อมกับทำวงกลมทางตั้งรอบตัวเองหรือจะเป็นการบินสวนกันด้วยความเร็วสูงกว่า 500 ไมล์ต่อชั่วโมงของเครื่องบิน 2 ลำที่บินจากทิศเหนือและทิศใต้ของท่าอากาศยานดอนเมืองที่บินสวนกันอย่างหมดจดและสวยงาม และท่าบินที่ได้รับการปรบมือจากประชาชนมากที่สุดเห็นจะเป็นการบินสวนในระยะประชิดของเครื่องบินหมายเลข 5 และหมายเลข 6 การแสดงการบินหงายท้องและหมุนเป็นเกลียวในขณะหงายท้องรวมทั้งการบินที่ไอพ่นมีความยาวเป็นสายบนท้องฟ้าที่สวยงาม การแสดงทั้งหมดใช้เวลาการแสดงนานกว่า 1 ชั่วโมงซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมจำนวนมากโดยเฉพาะบรรดาเยาวชนตัวน้อยที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินและหลายคนก็นำกล้องถ่ายรูปและกล้องส่องทางไกลเพื่อเก็บภาพความประทับใจไว้ในความทรงจำ
ประทับใจจริงๆก็คือระเบียบวินัยของทีมงานของฝูงบินครับ แล้วก็ความพร้อมเพรียงในการแสดงท่าบินต่างๆครับ
ครับ ดูแล้วมีอันไหนที่เราคิดว่ามันยากแล้วก็หวาดเสียวบ้างครับผมที่เราดู
ก็มี ท่าบินหลายๆท่าครับ โดยเฉพาะท่าบินที่สวนกันในระยะใกล้ๆนะครับ โดยเฉพาะ ที่สวนกันจากสี่ทิศทางในตอนสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นท่าบินที่ ดูแล้วตื่นเต้นหวาดเสียวดี กลัวว่าถ้าเกิดชนกันก็คงหล่นลงตรงแถวที่เรายืนดูเนี่ยแหละครับ
อยากให้เราอยากมีการแสดงแบบนี้บ่อยๆนะครับสำหรับการแสดง bird show แบบการแสดง air show แบบนี้ครับผม
ก็อยากให้มีบ่อยๆ ก็ดีครับ ถ้าเขาสามารถมาได้บ่อยๆ
มีตอนที่ทั้งหมดเนี่ยครับ บินพร้อมกันครับ บินสวนกันทั้งหมดนะครับ
ลุ้นไหมตอนนั้นว่ามันจะชนกันไหม
ต้นครับ
อย่างนี้พอเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอยากเป็นนักบินไหมเอ่ย
ยากครับ
ที่อยากเป็นนักบินอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
และนอกครับมีอะไรที่สนุกสนุกอยากเล่าให้ฟังบ้าง
ก็ บินควงสว่านครับ
พูดเลยลูกพูดเลยพูด
ก็มันก็สวยดีครับ
ก็ตื่นเต้นเนี่ย คืออยากตั้งใจจะพาลูกสาวมาดูอยู่แล้ว ครับ
ลูกสาวหนูชอบวันนี้ดูเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงคะ สนุกค่ะ
สนุกสนุก
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ
เล่นไหม ตื่น
ตื่นเต้นนะ
อันไหนที่หวาดเสียวไหมหนูดูแลอันไหนที่แบบดูแลน่ากลัวมีอันไหนไหม
ตอนสี่เหลี่ยมวิ่งสี่เหลี่ยม
วิ่งสี่เหลี่ยม
ตอนสี่เหลี่ยมสี่มุมบอกว่าสี่มุมชนกันบอกไม่ใช่
<laughs> ตีมุมจนกัน
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นนักบินอย่างนี้ไหม เป็นนักบินหญิงเลย
ค่ะ
ครับ
สำหรับการแสดงฝูงบินผลัดแผลง THUNDERBIRD ในประเทศไทยนับเป็นครั้งที่ 3 เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางอากาศที่ไทยกับสหรัฐอเมริกามีต่อกันมายาวนานกว่า 175 ปีหลังจากที่เคยมาเปิดการแสดงในประเทศไทยเมื่อปี 2530 และปี 2537 หรือเมื่อกว่า 15 ปีที่แล้วซึ่งขณะนี้ฝูงบิน THUNDERBIRD อยู่ระหว่างการแสดงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเตรียมจะไปแสดงต่อที่ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก่อนจะกลับไปปิดการแสดงที่ฐานทัพอากาศเนลลิสสหรัฐอเมริกา สำหรับฝูงบิน THUNDERBIRD ได้เดินทางแสดงรอบโลกมาแล้วกว่า 50 ปี
การแสดงฝูงบินผาดแผลง THUNDERBIRD ในวันนี้นะครับนอกเหนือจากจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาและกองทัพอากาศของไทยแล้วนะครับสิ่งที่ฝูงบิน THUNDERBIRD วันนี้ได้บอกกับพวกเราครับนั่นก็คือว่าหากมีความฝันแล้วฝันให้ไกลก็ต้องก้าวไปให้ถึงและผมก็เชื่อนะครับว่าการที่ฝูงบิน THUNDERBIRD แสดงในวันนี้จะทำให้เด็กๆหลายคนมีแรงบันดาลใจที่จะเป็นนักบินในอนาคตได้ด้วยครับและการแสดงแบบนี้นะครับนอกเหนือจากว่าจะต้องมีความสวยงามแล้วนะครับในเรื่องของความสามัคคีและความร่วมมือช่วยเหลือกันครับจึงทำให้การแสดงของฝูงบิน THUNDERBIRD ในวันนี้ประสบความสำเร็จและมีความสวยงามขึ้นได้ครับณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพพระกพงศ์ดมกัลยารักษ์ CNN 24 รายงานจากท่าอากาศยานดอนเมืองครับ